ทุกคนเราไปสอยกล้องใหม่มาของอันนี้เลย FNK vision นะคะ เชื่อมต่อง่ายมากแล้วก็ฟังก์ชันครบนะทุกคน คือตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อไม่ได้แล้วเราก็เลยซื้อตัวนี้มา เดี๋ยวเรามาดูแอปกล้องวงจรปิดนะคะ ชื่อ FNK vision พอเข้าไปแล้วเนี่ย อันนี้คือ ในแอปนะคะ เราสามารถดูภาพได้แบบนี้เลย เราก็ควบคุมได้เลยนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา เห็นรอบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ มันจะมีวันที่ให้เราเลือกว่าเราอ่ะอยากจะดูทั้งวันของวันไหน อ่ะ ก็กดตรงนี้นะคะ เวลาดูย้อนหลังเราก็กดการเล่นค่ะ เนี่ย แล้วทุกคนก็กดย้อนไปย้อนมาได้เลยนะคะ ส่วนใครจะดูว่า อยากจะดูของวันอื่นก็กดที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขีดขีด ที่อยู่ข้างๆ หกจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ นั่นแหละคือ